สวัสดีค่ะสวัสดีวันพุธค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 3เนาะ ต้องดูนะรุ่นนี้ต้องดูถ้าไม่ดูเดี๋ยวเป็นตัวปลอมเนาะ อาทิตย์วันพุธที่3นะคะ วันนี้ก็ว่าด้วยสีเขียววันนี้ถูกต้องนะคะถูกต้องทั้งหุ่น ทั้งนางพี่กับนางน้องแล้วก็คุณสุนะ วันนี้ใส่ถูกต้องค่ะนะคะ แต่ที่จริงตัวจริงตัวนี้เขาเป็นเขียวมิ้นนะคะออกเขียวนะคะแต่ในกล้องอาจจะเป็นฟ้าใช่ไหม แต่ตัวจริงเขาก็เป็นเขียวมิ้นนะคะเป็น ฟ้าอมเขียวนะคะเป็นเย็นๆตาหน่อยหนึ่งนะคะ ผ้าถุงตัวนี้งานปักไทยลื้อตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นผ้าบางๆแน่นๆนะคะถ้าผ้ากาวปุ๊บใส่สบายตัดเป็นกระโปรงได้ตัดเป็นแซกได้และตัดเป็นแซกได้นะคะเขาจะ มีความเบาความผิวของเขานะคะก็จะเป็นผ้าถุงที่ใส่สบายเวลาเรามองนะคะ คนมองว่า เอ๊ะทำไมดูบางนะคะแต่ถ้าเราอัดผ้ากาวแล้วเขาจะพอดีนะแล้วคุณจะหยิบใส่แต่ตัวที่ ตัวแบบนี้แหละ <laughs> เพราะคุณสุมีประสบการณ์นะคะคุณสุมีประสบการณ์คุณสุถ้าเราเอาผ้าถุงหนาๆมาตัดแล้วเราก็ไม่ค่อยใส่นะคะเพราะว่ามันจะหนักและเอาผ้ากาวยิ่งหนักยิ่งผ้าถุงที่ขิดลายเยอะๆนะคะจะหนักนะคะแต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายเส้นเล็กแล้วมาปักนะคะเขาจะดูเก๋เวลาอัดผ้ากาวออกมาเขาก็จะพอดีนะคะพอดีบางทีเราก็มองคาดการผิดแต่เวลาเรามาใส่จริงๆเราก็ใส่ตัวที่เบาๆ <laughs> ใส่ตัวที่เบาๆนะคะวันนี้คุณสุก็ใส่ตัว เขียวขี้มานะคะตัวเขียวเขียวก้านมะลินะคะส่วนตัวนางคุณสุก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จ 100% นะคะก็เลยเอาไปโชว์หน่อยหนึ่งนะคะ เราคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะเราคุยเรื่องอื่นไม่ค่อยได้นานนะคะ <laughs> คุยเรื่องถักนี่แหละเนาะคุณสุถักลายคุณสุเรียกลายต้นไม้นะคะลายต้นไม้ก็คือมันก็จะเป็นเสาเสาเสาก็คือเป็นต้นไม้แล้วก็มีใบแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่เวลาใส่เขาก็จะเก๋ๆแล้วเบาๆแล้วก็ผิวๆดีแล้วก็สบายๆนะคะเวลาเราใส่เข้าแขนนะคะนี่พูดถึงใส่เข้าแขนแล้วเขาก็จะสบายนะคะ ส่วนชายก็เป็นลายเดียวกันเป็นใบเฉยๆนะเป็นเสาแล้วก็เป็นใบ <laughs> เป็นตอต้นแล้วก็เป็นใบอันนี้ก็คือเป็นต้นมาแล้วก็มาเป็นใบนะคะเป็นเคลียมาแล้วก็มาเป็นใบนะคะ แล้วบางคนเขาบอกว่าให้คุณสุช่วยสอนหน่อยที่จริงก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะหรือเราใช้เข็มเล็กก็คือเข็ม0 0 7 0 8อะไรเงี้ยนำก่อนนำก็คือนำแถวครูตรงนี้ก่อนนะคะเว้นระยะให้พอเหมาะก็คือไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปแล้วก็วิ่งโซ่5แต่นี่เราวิ่งโซ่5 ถ้าให้เหมาะสมก็คือวิ่ง3รอบ3รอบก่อนหมายว่าเริ่มแรก1 2 3 3กับเริ่มแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำลายไหนก็ได้นะคะทำลายไหนก็ได้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันทุกลายทุกลายนะคะ วันนี้คุณสุใส่เสื้อ ให้นางน้องนะคะนางน้องก็คือหุ่นตัวน้อง ก็คือเป็นเสื้อคุณสุเองนะคะเป็นเสื้อคุณสุเองก็คือ นะคะ ซ่อนกลิ่น คุณสุเรียกซ่อนกลิ่นนะ สุก็จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะนะคะ เป็นเสื้อเก่าคุณสุนะคะแขนกุ้งกิ้งนะคะ แขนกุ้งกุ้งกุ้ง สุชอบเรียกของคุณสุเองนี่แหละนะคะ แกเองก็เรียกเองนะตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค ตั้งเอง สุใส่ก็แขนกุ้งกิ้งค่ะนะคะ แต่คุณสุใส่คนละสีนะคะทำสีนี้แล้วออกมาดูไม่สวยนะคะดูมันสีมันงอกเร็วสุเลยเปลี่ยนมันเป็นเขียวขี้มานะคะจะดูภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ดูออกงานออกการได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสุมองว่าโอเค ใส่ตัวเขียวขี้มาน่าจะดูเป็นผู้ใหญ่ดูอึมขรึมขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้สูงวัยเรานะคะแล้วคุณสุใส่กับผ้าถุงอัดกาวผ้าถุงไม่ใช่ผ้าถุงอัดกาวผ้าถุงตัดสำเร็จนะคะนี่กระดุมข้างนะแต่พอป้ายมาด้านนี้ ฝามาซ้ายแล้ว นะคะปกติเอาว่าถูกต้องแล้ว <laughs> เราป้ายเขาป้ายถูกต้องแล้วเราพูดผิดนะคะตัวนี้เป็นน้ำไหลขิดนะคะเป็นเขียวนะคะเขียวก้านมะลินะคะพอดีมันมีปัญหากี่กระตุกนะคะ งานไม่ค่อยแน่นคุณสุก็เลย คุณสุเลยไม่ส่งให้ลูกค้านะคะที่ตัดมาแล้วเสียค่าตัดแล้วนะคะคุณสุเลยไม่ส่งให้ลูกค้าคุณสุก็เลยพอดีลูกค้าเขาก็ให้ส่งวันที่5อยู่แล้วที่5 4ที่5เขาไม่อยู่คุณสุเลยสั่งทอมาใหม่นะคะ ทอมาใหม่แล้วจะตัดใหม่นะยอมแต่ว่ากี่มันกระตุกเลยค่ะ นะคะโรงงานเขาก็รับผิดชอบในการที่ส่งเปลี่ยนมาให้เราใหม่แต่ตัวเราต้องมาเสียค่าตัดนะคะค่าตัด <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะตัดให้นางแล้วกันถือว่าให้ของขวัญนาง <laughs> เพราะว่ามันพอดีสำหรับนางเลยนะคะเอวทุกอย่างพอดีนะคะ คือบางครั้งคือเราก็มองไม่เห็นอยู่ในถุงแล้วมันมาเป็นลังเป็นกระสอบใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะคะและส่งไปคุณสุก็ตอบว่าหลานที่ตัดผ้าถุงบอกว่าหนูต้องช่วยคุณน้าดูนะคะว่าผ้าถุงมันมีปัญหาไหมถ้าเกิดปัญหาเยอะก็ต้องไม่ตัดถ้าตัดแล้วคุณน้าก็เปลี่ยนไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษเรานะคะขอโทษก็จบ เขาบอกว่านะพูดให้เร็วก็คือคำขอโทษใช่ไหมคะนะคะขอโทษขออภัยพูดให้เร็วนะคะ ก็คือมันจะจบง่ายนะคะแต่ถ้าคุณมีตัวทิฏฐิถ้าไม่ยอมขอโทษตัวจบก็จะไม่ค่อยมีนะคะแต่บางคนเขาขอโทษก็ไม่ค่อยยอมนะคะเพราะตัวทิฏฐิมานะมันสูงนะคะเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกนะสัตว์โลก <laughs> สัตว์โลกก็ประมาณนี้นะคะ นี่คุณสุกำลังเริ่ม ตัวฟ้านะคะเพราะว่าของพี่อะไรทัศนีนะคะเขาเอา เขียวนะคะเขียวแล้วก็ฟ้าส่วนตัวฟ้านี่เขาเอาแขนต้นสนนะคะ คุณสุทำต้นสนนะคะ ก็ เพิ่งขึ้นเมื่อคืนนะคะก็น่าจะวันนี้น่าจะได้แขนเดียวนะคะ ถ้าจะได้แถมอีกหน่อยก็คือเป็นชายแล้วกันนะคะแขนกับชายแล้วกันนะคะแขนพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะคะเดี๋ยวทำพรุ่งนี้เราดูต้นสนนะคะต้นสนตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกนะคะไม่บานก็คือตรงไปเลยแล้วก็จบเลยนะคะแขนยาว16นะคะ แต่ตัวนี้ได้17แล้วเพราะว่ามันเบรกมัน16มันเบรกแล้วลงใบไม่ได้นะคะ ก็บางครั้งก็16 17ก็หย่อนๆกันไปเพราะบางครั้งมันไม่เปี้ยมันไม่เหมือนเสี้ยตัดใช่ไหมคะผักบางทีมันต้องลงหลายลงร่องของมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผ้าถุงที่คุณใส่เป็นผ้าไหมนะตัวนี้เป็นผ้าไหมเป็นผ้าไหมสี ฟืมดำนะคะแต่เป็นสี เขาเรียก เขียวเหลี่ยมๆใช่ไหมเขียวหลืบๆเขียวหลืบๆเขียวซ่อนๆใช่ไหมฮะ นะคะ เป็นเขียวขี้ม้าเรานี่แหละค่ะแต่มันเป็นไหมนะคะเป็นไหมเส้นเล็กอันนี้คุณสุก็จะนานๆใส่ทีนะคะก็คือไม่ค่อยใส่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าคุณสุก็ไม่ค่อยชอบไหมเท่าไหร่ <laughs> ไหมนานๆก็ใส่ทีแต่ถ้าไหมเขาก็มีคุณค่านะคะเป็นไหมเส้นเล็กนะคะเขาจะเรียบๆสีหน่อยนะคะเรียบๆสีหน่อยนะคะ เนาะ ขายไฟแต่ใส่ไหมดูกระไหลอยู่นะจ๊ะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันนะคะอันนี้รู้สึกว่าทำสวนหย่อมอยู่นะคะตกแต่งเขาสวนหย่อมนี่ก็ทำไม่จบสักที <laughs> เพราะหน้าฝนก็ขึ้นเร็วใช่ไหมคะขึ้นเร็วเนาะ ไอ้ คุณสุจะมาให้ดูผ้าถุงที่คุณสุลดราคานะคะตอนนี้มันเหลือ2ผืนนะคะ เหลือตัวนี้นะคะลายไทยเหลือตัวนี้นะคะ เหลือตัวนี้เหลือผืนเดียวนะคะอันนี้เหลือผืนเดียวเนาะลายไทยนะคะถ้าใครจะรับก็200 บาทผืนเดียวเนี่ยนะคะผืนเดียวนะคะเหลือผืนเดียวใครรับนะคะ200 บาทนะคะ หาบ้านให้นางนะคะเพราะว่านาง ต้องขอโทษคนที่ซื้อ220นะคะแต่ถ้าจะรับมันก็ผืนเดียวนะคะเนาะผืนเดียวก็ต้องขายไปนะคะเพราะว่าถ้าเก็บไว้ก็ไม่มีพวกอะไรนะคะ 200 บาทนะคะ200 บาทนะคะตัวนี้ก็เหลือผืนเดียวนะคะไทยลื้อยกดอกเหลือตีนแดงนะคะ เหลือตีนแดงฟ้าตีนแดงนะคะ200 บาทนะคะใครรับก็รับอันนี้คือนะต่ำแทบจะต่ำกว่าทุนใช่ไหมคะเพราะว่าคุณสุไม่ค่าส่งขนส่งมาด้วยใช่ไหมคะ โอเคแต่คุณสุก็คิดค่าส่งเหมือนเดิมนะคะโอน30ไปทาง40นะคะคุณสุเหลือพื้นเดียวนะคะอย่างละผืนนะคะตัวนี้นะคะไทยลื้อตีนแดงแล้วก็ลายไทยตีนฟ้านะคะ โอเคนะคะ สำหรับตัวฟ้านะคะบางคนกำลังหาสีฟ้าสุมีฟ้าตัวนี้ผืนหนึ่งนะคะผืนหนึ่ง180 บาทนะคะฟ้าตัวนี้ก็คือฟ้า เชียงใหม่เรานะคะตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังถ้าตัดออกมาคือนางก็สวยแน่นอนนะคะ180 บาทเนาะ แล้วก็ฟ้าตัวนี้นะคะคุณลูกก็เหลือ1ผืนนะคะฟ้าตัวนี้นะคะขาย150 บาทนะคะ ฟ้าตัวนี้นะคะถ้าใครจะรับก็อย่างละผืนอย่างละผืนอันนี้คือนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดำแต่ตีนออกน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำทะเลนะคะตัวนี้นะคะนิ่มๆตัดออกมาก็สวย150 บาทนะคะ โอเคหนึ่งผืนแล้วก็ผืนนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ สีฟ้านะคะ เขาลงนี้นะคะ150 บาทหมดแล้วนะคะขอตัดเป็นคลิป2แล้วกันนะคะ